แล้วก็มา
อ่าแล้วก็มาอิ้วนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ดูสาวอิ่วฝ้ายนะครับ ดูสาวอิ่วฝ้ายแล้วก็มาดูสาวดีดฝ้าย เพื่อให้มันเป็นปุยนุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับ
แล้วก็ขยับไปก็เป็นล้อฝ้าย
อ่า เป็นปุยนุ่นนะครับ เป็นปุยปุยแล้วก็จะมาเป็นสาวล่อฝ้ายบอบานนี่
อ่าเราไป
<laughs>
ล้อค่ะล้อ
ล้อล้อ อ่าฟังสำเนียงผิดนะครับเป็นล้อฝ้าย
<laughs> ล้อให้กลมๆไง ล้อให้กลมๆแล้วก็ไปเข็น
อ่าครับล้อให้มันเป็นกลมๆอ่าอธิบาย
ก็ไปเข็นจ้ะ
อ่าเว่าสู่ฟังหน่อยคุณแม่ว่าล่อทำอะไรแบบไหน
ล้อให้มันกลมๆแล้วก็ไปเข็น
ครับ
เข็นให้มันเป็นเส้น
อ่าแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นสาวเข็นฝ้ายนะครับ ยิ้มหน่อยคุณแม่สาวเข็นฝ้าย
ได้ยิ้มแล้ว
<laughs>
ได้แล้วควันกับโมมี่แล้ว
อ่าโชว์ความสวยหน่อย
ล้อคน
อ่า
ก็โล
อ่านี่คือเส้นฝ้ายนะครับที่คุณแม่กำลังจะเข็นนะครับ จากเม็ดฝ้าย ก็จะเป็น เส้นฝ้ายนะครับ
พอเข็นเสร็จก็เอาไปย้อม
ครับ
สีอะไรก็ไปย้อมแล้วก็ไปทอ
อืม